ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับท่านเช่นเคย นำสาระดีๆนำเรื่องที่เป็นแนวความคิด เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายนำไปต่อยอด แล้วก็ได้ มีการพัฒนาปรับปรุงในส่วนต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเรา ในเรื่องของชีวิตเนี่ย บางทีก็ต้อง ทำความดี สร้างวิถีแห่งคุณค่า และรู้จักในการพัฒนาจิตใจ นี่คือสิ่งที่เป็นหลักง่ายๆ ในการดำเนินชีวิต ชีวิตของพวกเราเนี่ยทิ้งความดีไม่ได้ ต้องรู้จักในการทำความดี ความดีที่เป็นหลักสำคัญซึ่งพวกเรามักจะได้ยินได้ฟัง ว่าคิดดีพูดดีทำดี ให้รู้จักในการทำดี กายวาจาใจให้มันเป็นสุจริต เป็นไปในทิศทางที่ดีเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้กันทุกคน สร้างวิถีแห่งความเป็นคุณค่าเนี่ย วิถีของการดำเนินชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ทำให้มันมีคุณค่าเข้าไว้ อะไรต่างๆที่มัน ยังไม่มีคุณค่าก็ทำให้มันเพิ่มคุณค่าเข้ามา ค่อยเพิ่มค่อยเติมทีละเล็กทีละน้อยนะ ค่อยเพิ่มค่อยพูนเรียกว่า ค่อยต่อค่อยเติมนั่นแหละก็คือสร้างวิถีแห่งความเป็นคุณค่า คุณค่าของชีวิตเรา มันอยู่ที่ตรงไหน เราก็พยายามในการที่จะไป เสริมสร้างวิถีแห่งความเป็นคนที่มีคุณค่า อะไรที่มันมีคุณค่าเนี่ยมันมีความสำคัญทั้งนั้น ทรัพย์สินเงินทองเนี่ย สิ่งที่มันเป็นคุณค่า เราก็หวงแหนแม้แต่ในตัวของเราก็เหมือนกัน เนี่ยมันมีคุณค่าเหมือนกันชีวิตของพวกเราสร้างวิถีแห่งความมีคุณค่า ให้เกิดขึ้นมาให้ได้ พัฒนาจิตใจ จิตใจของเราเนี่ยต้องพัฒนา เนี่ยต้องทำให้มันดีนั่นละ ทำให้มันเจริญขึ้นมา อะไรต่างๆที่ มัน ยังไม่ดีก็พัฒนาให้มันดี จิตใจเนี่ยเป็นสำคัญมาก ถ้าเรารู้จักในการพัฒนาจิตใจบริหารจิตใจของเรา ให้มันถูกต้องถูกทางอย่างเนี้ย ก็เป็นความเหมาะสมเพราะฉะนั้นในเรื่องของชีวิตเนี่ยถ้าเรารู้จัก ทำสิ่งเหล่านี้อาตมาเชื่อมั่นว่า มันจะเป็นสิ่งที่ ทำให้เราเนี่ยได้ต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องชีวิต ชีวิตของเราก็จะ ได้สร้างคุณสร้างประโยชน์อยู่ในโลกนี้ได้อีกนาน เรียกว่าทำความดี สร้างวิถีแห่งความมีคุณค่า และพัฒนาจิตใจของเราให้มันดีมันงาม นั่นแหละคือสิ่งที่มันจะเกิดคุณเกิดประโยชน์ลองนำไปทบทวน เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทอญขอเจริญพร